สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นวัชพืชนะคะ ก็ถือว่าเป็นวัชพืชที่พวกเราเห็นกันเต็มเลยนะคะ ขึ้นตามที่รกร้างเนาะ ตามที่ว่างต่างๆนะคะ ก็คือตำแยแมวนั่นเองนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ ตำแยแมวค่ะ ก็ต้นนี้นะคะ เป็นต้นวัชพืชนะคะ เป็นต้นสมุนไพรนะคะ ที่มี <coughs> มีฤทธิ์นะคะ ในการช่วยเขาเรียกว่าขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ ก็คือทำให้เกิดการระคายเคืองในในระบบกระเพาะอาหารนะคะ ตอนเรากินเข้าไปเนาะ แล้วเราก็จะ เขาเรียกว่าอาเจียนออกมานะคะ ก็เป็นการขับพิษนั่นเองนะ คนสมัยก่อนนะคะ ก็จะนำเจ้าต้นนี้นะคะ ไปกินเนาะ โดยเฉพาะรากเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยขับสารพิษได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ ส่วนมากก็ไม่ได้ขยายพันธุ์หรอกนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวดอกเขาแก่แล้วเขาก็ร่วงหล่นเนาะ เมล็ดร่วงหล่นแล้วก็เกิดขึ้นมาเองนะคะ หรือวิธีขยายพันธุ์ก็จะเป็นการปักชำก็ได้ หรือจากการนำดอกแก่ไปปลูกต่อก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยนะตัวนี้นะ หาได้ตามข้างถนนทั่วไปเลยค่ะ ริมทางทั่วไปเลยค่ะ ตัวรากนี้นะคะ เจ้าแมวน้อยก็ชอบกินมากๆเลยเนาะ เพราะเวลาเขากินเข้าไปนะคะ เขาก็จะขย้อนขนของเขาออกมาได้ง่ายเนาะ ไปช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหารนะคะ ให้ เขาสามารถขย้อนขนที่เขาเวลาเขาเลียตัวออกไปได้ออกมาได้ดีขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะออกออกมาเนาะ สรรพคุณอีกอย่างของตำแยแมวนะคะ ก็คือแก้พวกหืดหอบนะคะ แล้วก็เสมหะต่างๆนั่นเองเนาะ นอกจากมีฤทธิ์ทำให้ เราอาเจียนออกมานะคะ ถ้ากินเยอะนะคะ ก็จะช่วยขับสารพิษ นอกจากนี้ก็จะช่วย แก้หืดหอบนะคะ ภูมิแพ้ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ ทั้งต้นทั้งรากเนี่ยนะคะ
มันนี่เป็นแม่จ๋า
ค่ะ อ่า วันนี้แม่ดาว
อำอายุกเบเบ้
ได้ค่ะ วันนี้แม่ดาวกับหนูเชมก็จะเก็บรากนะคะ ไปให้เจ้าแมวเหมียวค่ะ เขากินนะ เขาชอบมากเลย อ่ะ หนูเชมถือนะคะ อ่า ไป ก่อนไปเดี๋ยวแม่ดาวแวะเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหให้หนูเชเอมก่อนนะ
อายุ
โอ้โห สูงมากเลยลูก อ่ะ แม่เอื้อมถึงแล้ว ไปหาแมวเหมียวกัน อยู่ไหนนะ
แมงแมงกิน แมงแมงกินแล้ว
ก็วันนี้แม่ดาวพามาดูต้นตำแยแมวสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ